คุณผู้ชมคะมีโลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตกรณีที่ม็อบเมียนมาประท้วงรัฐบาลไทยนะคะ หลังจากที่โดนตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต แล้วก็การขนส่งน้ำมันเข้าไปในพื้นที่เมียนมาค่ะ ซึ่งชาวเมียนมากลุ่มนี้ก็มีการประท้วงแล้วก็บอกว่าจะแบนสินค้าไทย รวมทั้งจะปิดพื้นที่ซื้อขายนะคะ ทั้งบริเวณชายแดนเมียนมาไทยจุด 1 และจุด 2 คำถามตัวโตๆที่คนในโลกออนไลน์พูดถึงกันเนี่ยทั้งคนไทยแล้วก็ชาวเมียนมาเองนะว่าเอ๊ะทำไมชาวเมียนมากลุ่มนี้ไม่ไปประท้วงรัฐบาลเมียนมาของตัวเอง ก็ปฏิเสธได้ยากค่ะเพราะว่าเราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะว่าทางชเวโกโกเอยหรือว่า KK Park เอยซึ่งเป็นจุดกำเนิดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ตั้งอยู่ที่ประเทศเมียนมา หลายคนก็รู้กันเป็นอย่างดีนะคะว่าเนี่ยแหละคือแหล่งกำลังสำคัญ น้ำหล่อเลี้ยงสำคัญนะคะ แหล่งเงินทุนสำคัญให้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่อยู่ในพื้นที่นี้ซึ่งคุณผู้ชมมันก็น่าคิดนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีการประท้วงในพื้นที่เมียนมา รัฐบาลเมียนมาก็จะปราบให้สิ้นซาก แต่ว่าคราวนี้เงียบเลย ไม่มีการปราบปรามของรัฐบาลเมียนมานะคะ คนก็เลยสงสัยกัน ทางฝั่งของรัฐบาลไทยเองค่ะ นายกอิงอิงพูดขึ้นมาบอกว่า ก็ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยก็ต้องดูแลสวัสดิภาพของคนไทยก่อน หลังจากนั้นแหละคุณผู้ชมเราก็ต้องมาติดตามกันดูนะคะ ว่าการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะเป็นอย่างไรบ้างไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะคะ นี่คือเรื่องยากเพราะว่ามีปัญหาหลากหลายมิติทีเดียว ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยค่ะ